สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Tasty อะไรวะ Tasty อะไรสักอย่างเออ อ๋อ Tasty forever forever <laughs> โอเค เราจะมาเล่น ด่านไหนที่ไม่มีดาวผมจะเล่นให้ได้ครับ เรามีอะไรเล่นที่ดีเลย อืม ปึ๊บปึ๊บ ด่านไหนไม่ได้ดาวผมจะเล่นให้ได้ แล้วค่อยไปเล่นด่านที่แปด ขอให้มันได้ดาวไงอืม อ่ากินกู อืออือ อืออือ โอเค อืม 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 จะเป็นด่านที่เล่นค่อนข้างนาน เยอะ โอ้ไม่ได้สักทีอ่ะ ดาว ดาวได้ยากมากเออดาวที่แปดเลย เออนี่ก่อน โอ้ย ทำไม อุ้ย เออ อืม เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ให้ให้ได้ดาวเยอะหน่อย ดูกี่ได้เท่านั้น อุ้ย ผมไปกินรถอ่ะ โอ้ย เราเดี๋ยวกินรถ เนี่ยมันกินน่ะ โอ้ย นี่ โอ้ยไปกินดิ โอเค เอาใหม่ พี่จะรบกวนเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย เนี่ยมัน ตัวใหญ่อะ โอ้ยก็เผื่อกินอยู่นั่นแหละมา มาให้ยายรถเลย นะต่อ เดี๋ยวมาครับ อ๋อ โอเค เอ๊ะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้ยรถก็มาจังเลยอ่ะ ก็มาเลยวะ เสียสมาธิ โอ้ยรถก็มาเลยวะ โอ้ย รถก็โอ้โห ขับไม่ดูทางเลย เนี่ยจะกินสีแดงก็โผล่โผล่มาจังเลย โอ้ยรถก็ขับช้าเกิน โอ้ยรถ ขวางทางอ่ะ ไอ้รถเนี่ย ยากมากเลย พยายามไม่ให้กินสีอื่นน่ะยากมาก โอ้ย ด่านนี้ด่านเดียวจะป่าไปสิบนาที โอ้ รถก็มาจังเลยวะ หลบซ้ายหลบขวา โอ้ยเนี่ยเผื่อกินจนได้มันเลี้ยวผ้า เลี้ยวเพื่อ เนี่ยเผื่อไปกินเลยเนี่ย มา <laughs> เมื่อกี้ไปกินข้าวมา ก็เลยต้องหยุด จะพยายามไม่ให้กินรถ พยายามไม่ให้กินรถอยู่ เนี่ยมันวิ่งเร็วอ่ะ ทำไงถึงจะไม่ให้วิ่งเร็ว ทำไงถึงจะไม่ให้เดินเร็ว อ๋อนี่ โอ้ย เนี่ยมันเผลอกินอ่ะ แล้วแค่ ระบังรถเราไม่ได้จะกินสักหน่อย ครับ ต้องเดินช้ากว่ารถนะครับ โอ้ยก็ไปกินทำไมแล้ว นี่กินเลย วิ โอ้ย โอ้โห <coughs> ที่ผมตัดไปตอนกิน มาสุดท้ายปึ้ม เอ้ย ดูอะไรตาที่สิบ กินซอมบี้เท่านั้น โอ้ยแล้วก็โอ้โห เนี่ย ยากมากเลย เก็บแล้วอืมเอ้า อะไรวะ มันชี้ไปซอมบี้ไม่ใช่เหรอ โหมันแย่งแล้วด้วย โอ้ย ตำรวจแย่งยิงเนี่ยนะ ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่ง นี่ซอมบี้เหมือนกันซอมบี้เหมือนกัน เนี่ย เดินเดินเข้าไปอ่ะ วิโอ้โหเผลอกินจนได้ ตัวไหวพี่ดีเนี้ย โอ้โห ตำรวจก็แตกเหมือนกันแหละ ตำรวจก็เผลอยิงคนเหมือนกัน <laughs> นี่เขียวๆก็เป็นซอมบี้ อือ เกือบ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ มาตาสุดท้ายละ ซอมบี้เริ่มเยอะขึ้น เอ้า อะไรอ่ะ มันก็บอกชี้เฉย เอ๊ะ โอ้ย เดินไม่ดูตาม้าเลยคุณน่ะ วิ ไอ้ตำรวจนี่ก็ยิงทำไมวะ ตำรวจยิงแมว <laughs> ตำรวจยิงแมว ปึ๊บ นี่ตำรวจ นี่ตำรวจ โอเคดูดีเดียนปึ๊บ ซอมบี้ มันคือซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้ คน นี่ซอมบี้ ซอมบี้ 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 นี่คน ซอมบี้ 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 วิ ตำรวจได้นะ ได้นะ เก็บกินคนแล้วไง โอเค อุ้ย เผลอกินจนได้ โอเค ทำไม ห้ามกินคนรอบนี้ ไม่ต้อง ไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องแย่ง ห้ามแย่ง โอ้ย ก็ไปดักมันเพื่อ โอเคไปแล้ว โอเคทุกคนก็ขอลาไปก่อนใช่ไหมบ๊ายบาย ปริง